เสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเดอ้อพี่น้องเอ้โดยมาพบมาพ่อกับเป่าพามีอีกแล้วเนาะ มาพบมาพ่อมือนี้พี่น้องเลยสร้างบรรยากาศต้อนา้าๆเนาะบาพมีเขามาหาอ่าน้องน้ำพึ่งพี่น้องเลยมาถ่าสาวลำพรนจกหน่อยเพิ่นเดินทางลงมาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้บาพมีเขามาหาเพื่อนก็คือบาพมีน่สั่งอิดบล็อกมาให้เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะแลวก็มีเล็กมีปูนกาสีกัน้นห้องนอนในเพื่อนทั้แหละพี่น้องเลยโดยเมื่อนี้กะเดินทางมาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเลยมาสรงเงสาวๆเนาะโดย บ่าพมีกําลังสั่งอิทบ็อกซสามร้อยก้อนพี่น้องมาขันห้องนอนให้เพื่อนเลยก็มีเล็กมีปูนเนาะโดยเดี๋ยวเขาสิทาเพื่อนมาส่งปูนก้อนพี่น้องเนาะที่ว่างบซื้อปูนเลยก็ซื้ออิทบ็อกพี่น้องเนาะก็เป็นเงินของทางลวงปูนะพี่น้องเนาะลวงปู่เพื่อนอยู่ทาง บุรีลำพี่น้องเอ๋ยฟังไทยพื่นและเพิ่นกระไดซอยขอบคัวน้องพึ่งเขามาพี่น้องเอ๋ยกับตรงขอกับขอบ,บุญขอบคุณหลวงปู่เลายเดอ้อขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ห้ได้ความไข้บ่ห้มีห้ปูดเจริญเจริญในศีนลธรรมเนาะขอให้เป็นม่มโพร่มไสให้ลูกให้หลานเปนน็นนานเน้อพอเดอ้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะโดยไปพี่น้องเอ๋ยเนาะจังไดเฮากับเขาไปหาทาง น้องสาวก่อนโดยพเพราะวามื่อนี้ก็เดินทางมาคนเดียวพี่น้องเอ๋ยเนาะหาทางสาวลำพอนเพิ่นกับโบได้มาหาลูกสาวมือนึ่งพี่น้องเอ๋ยเพิ่นไปแปลงรถเนาะโดยจึงได้ก็เข้าไปหาทางอน้องน้ำพึ่งเพื่อนน้ำกันพี่น้องเอ๋ยโดยเนาะพี่น้องเปิดภาพมากะผู้หละปาธทท่ทางน้องสาวล่า สบายดีเห็ดยังตอนเศร้าๆนี่น้องละล,งล่างถัวยเออโทษพี่น้องเลยอันนี้ยังหกอยู่นี่แหละเนาะมาเลยเฮาจังสีทำความสะอาดอยู่ในภูเละสะอาดเลยพี่น้องเลยล่างถั่ยว่านี่ฮะอเออไอไปเวียคือเก้าบ่อนางเพิ่นไปแต่เศร้าคนบ่อนางเจ็ดโมงเออเผื่อเพื่อน,นยางไปอีกน้องละเนาะ โดยล่างถว้วยกินเข่าอะไรก็ต้องล่างถ้วยมันบอก <Yeah. S 1> เออเป็นเด็กดีกินเข่าอะไรก็ต้องล่างถ้วยได้ยังกินตอนเศร้ามื่อนี้ยละถอดไข่ไพ่เป็นคนเห็ดนะต้องพึ่งบอกเรือไ,ไ <Yeah. S 1> อ้เออมื่อนี้แม่ลำพอนยังบบได้มามืนอนี้และสิีมาหาลูกสาวกินหอดแม่ลำพอนอยู่บอก <Yeah. S 1> <laughs> มื่อวานเพิ่นข้าวมียะโบเรมาพี่น้องเอ้ยคันนี้ล่ะล่างบรรณาเลยใส่อันอ่าน้ำยาล่างจานนอะเบาลงเลยล่ะเด้อเพราะว่ามันหลายโพดนะนะเจ้าล่างจากักอันน้ำนี่ล่ะไรถ้วยนี่จกักน้ำสี่น้ำเออโดยโดยโอ่ะล่างล่างคู่เพว่า,วาไอ้ไม้ยังมันนี่นะคู่อยู่บ่เออมาจาังได้เลย เออเมื่อนี้ยนะไอเอาสั่งดินบล็อกมาให้อีหล่าเอ้ยประมาณเมื่ออื่นพุนเดอร์เมื่อนี้ยนะสิเกยมซื้ออุปกรณ์นายพี่น้องเนาะเป็นวงกบบานประตูเมื่ออื่นพลละเออีหล่าเอ้ยกินอะไรก็บหุ่นจักล่างเละหใหญ่แล้วน้องหลานเนาะเราเป็นล่างนายพี่น้องเลย เดี๋ยวคาล่างบรรณาและอีหล่ะอันเบาอันลงเด้อน้องเด้อเพื่อนมาซื้อยังเออให้เบาอันน้นนำยาล้างจานลงน้องหล่ะเอ้ยโดยสั้นไอไปหับเพื่อนก็ได้ล่ะเด้พอขอเพื่อนมาส่งอิดบ็อกให้เจ้าตอนนี้โดยไปหับเพื่อนก่อนพี่น้องเลย โดยพี่น้องเนาะตอนนี้เพื่อนกบมาอะไรพี่น้องเลยมีปูนเลยกายิทเนาะหรือว่าดินบ็อกอะไรพี่น้องเลยเพราะว่าทาังนี่ก็แคบแน่พี่น้องเลยเพราะว่าอันนี้กับบะาพามีนี่มั่งหัวน้องเพื่อนเดียวไปเลยพี่น้องเลยเนาะอ่าขั้นว่าสาวล้อพนเพื่นมากเมื่อ,น,อน,นี้พี่น้องเลยกา ที่เหนืออ่นาะพี่น้องเพราะว่าสถานที่มันแคบนะน้าพี่น้องกัสิพากันไปถิ่มพี่น้องเนาะหรือว่าไปจูดบนได้บนหนึ่งอะไรพี่น้องเพราะว่าอยู่อันนอ,นอกบ้านแล้วก็จะมีบนจูดอยู่พี่น้องเลยเนาะเาก็สิพาเพิ่นไปจูด ก็ได้เปล่าเอนะ้ยเพราะว่ายังสจียในินกับทรายอยู่เพราะว่าพื้นที่เฮือนเพื้นมันก็แคบไนี่เอาไว้นี่กับทรายเลยนี่ก๊อกทรายทองแจ๊บพี่นี่เอาไว้สิบอกยังไงไม่เอาเลยอกให้เพื้นนี่แหละทรายทออันปร,ประมาณตอนที่อย่างบ่หินกับทรายเรื่พงคนมาหน,นำหลัง

จักบพอดีเอาอิฐบ็อกมาพี่น้องเห็นเนาะยังหินกับทรายแนวละครึงอ้ยพี่โบดีใจเลยพ่โดี <c oughs> เป็นไรน้องละดีใจบ่ามาพี่มาพี่วันน,นนี้มันแจงน้งไงปูน ปูนเขียวไปหน่อยเนาะหาอมนั่งไปอัดเพือนจะไหนล่ะมันไงเข้าไปในผมอัดไหนล่ะอัดประตเลยอัดไหนล่ะ ก้อนหนึ่งคือสามพันแปดพี่น้องเลยเนะาะก้อนหนึ่งแมนเบาๆก้อนหนึ่ง 3, 8, 8, สามพันแปดหเปล่เออสามร้อยก้อนพี่น้องเลยคือสิพ่ออยู่บอพามีวะถ้าว่าเรือเอาก็เห็ดแนวหม่เนาะเพราะว่าห้องคนะัวน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้พี่น้องเลยคือลังคาเพิ่อนเนาะเพิ่นกะฮักเลยพี่น้องเนาะถาวา ฝนตกนี่ค <m> ือสี่หัวพี่น้องบเพรามีแคร่เบิงเนาะเพราะว่ามันเป็นลังกระซีเก้าพี่น้องเป็นกระไซชื่อเนาะเพราะว่ามันบูมีแหละพี่น้องเลยลังคางห้องน้ำกระผุพังหมดเลยมึงคนลงถายดิบบอเพือก็ได้นะำเนื้อก็ได้นะลอดต่ำหน่อย โดยนี่คือปูนนะพี่น้องเนาะปูนหากระสอบพี่น้องเลยสั่งมาหากระสอบก่อนน้ำพึ่งบิ่งเบิ่งคนมาทรงเครื่องอ้ยับขึ้นไปบไปละเอ๊ยยังได้ขโม้สึกขโม้สึกสิได้ห้องใหม่เป็นยังไงบอกป้าลุงเพิ่นดูค่ะยังไงล่ะ ดีใจอยู่บ่เขาตื่นเต้นนะพี่น้องเนาะมื่ออื่นเิ่นก็มาก่ออะไรหลายเนาะขาก็บึงว่ามันจะเป็นยังไงเนาะในผมคือบ่มัดชวนไล่เจ้าชีมักลาเปบนชีปอฮ มังมือกับมัด,มมอมดเออคือเด็กไทยเด้พี่น้องเนะาะลแบบนี้คือเด็กไทยคือคือคนไทยแน่นี่เนาะน้องน้ำพึ่งนี่โดยพูดอะไพี่น้องเลยอันนี้กันเนาะขันฝนตกเนี่มันหัวบนนังในบนนี้ค่ะอืมทางในก็หัวใช้หักผ้าไอ้เขาไปบึงไหนปะ พี่น้องเลยไก่ลายแท่งองน้ำผึ่งนี่อัดไวเด้เด้อเดี๋ยวมันอันนะโอ้อย่างนี้นงละตูะ้บ่อโอ้ได้ไม้ใช่นี่พายสื่อมาให้นี่นะบาจันบาจันเป็นสื่อมาเมาื่นนอคืนนี่บ่อนี่ฮะโ,โอ้ามาบา้าพี่น้องเลยได้อยู่นกกินจัดเป็นระเบียบ เป็นเลดหน่อยล่ะเนะาะขักแท่นี่เป็นโลมิเนียมบอพี่นอ้องขกักอยลีเนาะอ่าคือสิแพงอยู่แน่น่นะมันหัวอยู่ไซก่อนนังอืมพี่น้องเลยเนาะหัวอยู่หันอันนี้มิติช่องบอดใ่บ่อหัว,หวหละอืมมันขาดเดี๋ยพี่น้องเ,เนาหรอบอพามีใช้เบิง้งอ่านี่เนาะมันขาดทั้งกระซีขาดพี่น้องเลย กับยูไซอีกี่ละ่ะอืมยู่หันโบแม่ว่าิืนยิงบถือนอนนังเนาะยิงบถึกไม่ไพี่น้องเลยลืมว่าสิซื้บฟอยฮะพี่น้องเลยอืมอ,อ่ะเจ้าสิพาไอ้มาเบิ่งพูดแม่เจ้าบอ,อาละอืมนี่บอละ อันนี้ใส่กับหูแม่เออหูแม่อันนี้หูไผ่สิหูพ่อเท้าพ่อ,าพอของแม่เจ้าเออเวลาอีหลา่า,ากินฮอดแมสส์อีหล่าสิเบิ่งหูบเอาอ้าเนาะอีหล่าเนาะจังใดพี่น้องเอ้ยได้ยินคำนี้จุกเลยไอ้กะโดย นนเนาะยังได้กระสุนสูอีหล่ะเนาะอีหล่ะเห็ดดีที่สุดแล้วน้องหล,ล่ะเอ้ยปะออกไปนอกก่อนก็ได้พาเบิ่งฮูกพี่น้องเลยเนาะอืออีหละ่ะอันนี้คืออีหยังอันนี้ฮะเออไพ่เอามาให้นี่นะบ่อจันโอ้เหลือบมาก้แท้อันนี้เนาะไพ่เอาเข่าในนี่เจ้าบอกไอเออปะไปนอกอย่ามันเชียได้น้องหล่ะเนาะพเาอเฮายัางโบผู้มือได้เห็ดพี่น้องเลย อ่ะักขักขักอันนี้ยังขี่ได้อยู่บ่จักรยานนี่ขี่บ่ได้มันหัวว่ะอืมอันนี้รถไนดนี่ยหลุดได้บ่เออโดยไปออกไปข้างนอกคุยกับพี่น้องเลยพี่น้องมันก็ะามมาพี่น้องเลยไม่ยั้งอันนี้เป็นวันเนาะสายฟืนสายไฟพี่น้องเลยแต่กะ นี่แหละเนาะปักไฟเพื่อนพี่น้องเอาบอกพมีสื้อมาให้เพื่อนไม่อยู่พี่น้องเอ้ยคนไปนอกเนาะพี่เพื่อนก็เสียบสากไว้นี่เลยอันนี้พัดลมเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะพัดลมเก่ากัมันมันก็ยังดีอยู่พี่น้องถ้าเราผสมมันเนาะมันก็ยังดีมันก็บบริเเพเด like ้อพี่น้องเพื่อนกระสากอันโทรศัพท์เนาะ ม right so um, ันกับบ่ลอดภั่แหละพี่น้องเพราะยังเพราะว่าอันพื้นซีเมนต์นะพี่น้องเดียบอ่ะนี่พี่น้องเลยว่าน้องเป็นกานอนที่พื้นซีเมนต์นะพี่น้องปูอันนี้นอนเนาะมันกะมีเอฟซีก็บลายท่านอยู่พี่น้องเลยนอก่นกอ่บคอมเมนต์มาพี่น้องเลยเพราะว่าบาวพอมีในี่สีอันถูกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเลยอ่ะคือมือนี่เลยพี่น้องมาสั่งปูนสั่งอะไรเพิ่นเนาะกันห้องอ่า คือ,อยูน่พี่น้องเนาะอ่าประตูทางเข่าของน้องอุทยัยเลิกกซึ่งนี่ประตูเข่าของอ่าน้องน้ำผึ้งพี่น้องเนาะโดยนี่แหละพระว่าฟังไทยเพื่อนก็เหตดแบบนี้นะมันงามพี่น้องฟังล่าเ่าก็คือกันเนาะอ่าตรงใส่หน้าต่างประตูทางเข่าอยู่บนนี่พี่น้องแต่ตัวนี้ก็คือบอนนี่เนาะอันนี้คือเขาก่อไปพุ่นพี่น้อง ะว่าอย่างน่อยน้องเพิ่นก็จะมีห้องนอนเป็นของเจ้าของเนาะโดยเพิ่์ลเล่เอาเพี่น้องเลยพากันทําความสะอาดกับน้องเพิ่นว่้านนี่พี่น้องก็สะอาดสอ้างอากวนเก้ายู่พี่น้องเลยก็ดีขึ้นลายเนาะที่ามาส่อยเพิ่นพี่น้องเลยมาแบ่งปันนําใจเนาะโดยแต่บ่พอมีไปใจ่าขาเนี่ยเพิ่นก่อนพี่น้องเลยโดยเออ เดี๋ยวอันเอาหินทรายมาก่าอย่างใจก็ได้เนาะเอ่อโอเคโอเคขอบใจเดอ้อโดยโดยคือว่าจักนอก้อยพี่น้องเนาะเหิ่อนเอาอ่าแห่กับทรายพี่นอ้องเลยกับเล็กเนาะอันนี้เขาเอาอิฐบลกมาก่อนสามร้อยก้อนนองน้ำเพึ่ง หักบล่ล่ะเออหักหักพี่น้องเลยมื่ออื่นก็ได้ได้เห็นหลายอีหล,ล่าเอ้เนาะว่าจะเป็นยังไง <c oughs> โดยโดยอมาวันนี้ขอบบุญขอบคุณเพื่อนไปก่อนนีล่ล่ะเดียวไอ้ให้เพื่อนบิ่งก่อนสังเกตสังหน่อยพี่น้องเลยอ่าอิดบล็อกพี่น้องเลยเนาะสามร้อยก่อนถือก้อนละสามพันแปดร้อยพี่น้องเลย พราะว่าคู่มือนี่มันขึ้นราคาเลยเนาะแต่ก่อนก็มีแต่ก่อนละสองพันหาพี่น้องเอ้ยนี่แหละก็ถือว่าเอามาครบพี่น้องเลยก็มีปูนหากระสอบเนาะปูนเขียวอ่าเป็นปูนก่อพี่น้องเอ้ยและเพิ่นสิเมื่อเอาแหกับทรายมาอีกแล้วก็จังจ่ายเงินเช็คบินจ่ายเงินพี่น้องเนาะเดี๋ยววันนี้จะให้น้องน้ำผึ้งขอบ,บุญขอบคุณอาทางยัปปูเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโดยเนาะวันนี้ก็อีทบลก,กับมาแล้วเนาะละนะ่ะเนาะ ทางอายกะอยากให้อีหลานี่ขอบบุญขอบคุณไทยหลวงปู่อีหล่าเออพนอยูบ่บุรีรัมณ์เด้อฝั่งไทยพนแหละเนาะกะ็อยากให้อีหลานี่ายกมือขอบบุญขอบคุณเพิ่น้ลงหล่าเอยเน,นาะลวงพ่คุณ,ค,ณ,ค,ณคุณหวงปูจากบุรีรัมณปู่อีความเจ็บบายได้ความไข่บาย,บายมีความปู่เป็นนงพูมใส ไปดนดนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมันน้นผึ้ง,นงนหนูเป็นคนดีคนหูของปู่ตลอดไปชาธุโดยเออพี่น้องไอ้เฮากับฮัทไทน้องเพื่อนอ่าอวยพ่อน,น้อยอีหละเนาะบัดน,นี้ไหนแต่ละคนเพื่อนมาอีหละเอยเพื่อนมาทายทำเจ้าหรือว่บเพื่อนมาเข้ามาหา ก่อนเพิ่นเข้ามาอีหลา่าต้องหนบมือใส่เพิ่นเลยหล่าเดอ้อโดยเลยกะต้องขอขอบุญขอบคุณเพิ่นนะครูเพิ่นเข้ามาหาเจ้าอะไรหล่าเอ,อ้โดยเลยกะพยายามอวยพรอะเด้อน้องหล่าเด้อคือไอบอกะแหละแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นกะอ่าเข้ามาเลยกะบ่าว่าไผก็ตามอีหล่าเอ,อ้ที่เข้ามาเจ้าต้องสบายดีเพิ่นก่อนเดอ้อโดยแะละความรูซึกเป็นยังได๋ที่ว่าได้อันอิดบอกมาก่อห้องนอนอะไรดีใจบอก นี้ใจวันนี้น้องน้ําพึ่งสิได้ห้องนอนแล้วบัดนี้เนาะเอได้ห้องนอนกับอ้ายและพี่น้องเอยเพราะว่าเป็นแม่ยาแม่ยิงเนาะอีหล่าเนาะต้องนอนคนละห้องคนละบอนรับมือกะอายุเฮากะับมือใหญ่ขึ้นเนาะนงเนาะโดยก็แม่นอยู่พี่น้องว่าอ้ายน้องกันได้มันกะบ่อันบันไดเนาะพี่น้องเนาะโดยอ้น้องหลาเอ้ยมื้อนี้อ้กเข้ามาสั่งลให้เนาะจักหน่อย รอหาจากหน่อยเพื่นมาเลยเฮาอันเพิ่นมาส่งหินทรายน้องหล่ะไอ้เนาะอาจึงได้คลิปนี้ลาปลาลุงเพิ่นไปิ่งดูค่ะโดยสบายดีโดย,ยดโดยเนาะพี่น้องมืนน่อนี้ทั้ง่พอพมีเข้ามาส่งเศาเสา,สาพี่น้องเอ้ยก็มาสั่งอิฐพี่น้องเนะาะ3 0มรอยก้อนแล้วก็ปูนอาหารกระสอบแลวก็มีเล็กมีทรายแล้วก็มีแห่พี่น้องเอ้ยเนาะเราว่า อ่าสีกั้นห้องนอนให้น้องน้ำพึ่งครับแหละเนาะเงินทั้งมดทั้งม้วนนี่พี่น้องเอ๋ยก็เป็นเงินของอ่าหลวงปู่เนาะเป็นอยู่ทางบุรีรัมย์ฝั่งไทยผมแหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นได้ซอยเข้ามาเนะาะอย่างไรทางบ่าวพมีก็ต้องขอกรับขอบุญขอบคุณทางอ่าหลวงปู่หลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีหฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้อายุมันคันยืนเนาะเป็นรมโพร,รมใช้ให้ลูกให้หลานไปดนๆเรือพอเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแ้งหแหละขอให้เจริญเจริญในศีนลธรรมตลอดปีและตลอดไปเนาะที่บ่าซอยน้องน้ำพึ่งเขามาโดยพี่น้องเลยเนาะจากในคลิปนี้ทางบ่าวพมีก็สิได้จบคลิปเด้อเนาะพอกันคลิปนะพี่น้องเลยถ้าอาแฮ่ายมากก็จังใจเงินบตรเดียวเนาะนะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วพี่น้องสบายดี